สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านตัวหนึ่งที่ อาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินชื่อ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักกันนัก ตัวนี้ได้มาในนามของว่านทางสายเดี่ยวค่ะ ฟังชื่อก็รู้แล้วเนาะว่า เขาจะต้องเป็นว่านที่มีลักษณะเส้นตรงๆเป็นเส้นเดียว ตัวนี้คล้ายๆกับว่านกวักเงินนะคะ แต่ละว่าความต่างของเขาก็คือขนาดของใบแล้วก็ความกว้างของใบแล้วก็ ความชัดของเส้นกลางใบซึ่งมีความชัดมาก ตำ ตำราบรรยายเอาไว้ว่า มีลักษณะหัวเป็นเง่าขนาดเล็ก ต้นกลมแตกออกจากเง่า ก็คือเป็นกลุ่มของ ไม่แน่ใจว่าอโกเนมาหรือดิเฟนบาเกียเนี่ยแหละ ไม่ขึ้นเป็นกอ ก็คือต้องขึ้นเดี่ยวๆ ใบเรียวยาวแข็งคือลักษณะของใบเขาจะมีความแข็งนะคะ ไม่อ่อน ทั้งต้นและใบสีเขียวเข้ม ต้นและใบ คือใบอะสีเขียวเข้มจริง แต่ต้นน่ะ จะเข้มต่อเมื่อเป็นต้นแก่นะคะ ลำต้นเขียวเข้ม แต่ว่าก้านใบเขาจะเป็นสี อ่อน ซึ่งก็แปลกดีเนาะ คือเรียกว่าเป็นสีขาว ทั้งหน้าใบและหลังใบ แล้วก็อย่างนี้เขาเรียกว่าคือเป็นสีขาวตั้งแต่ หน้าใบทะลุ หลังใบไปจนถึงก้านใบนะคะ แต่ว่าลำต้น จะเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นเขียวที่ค่อนข้างเข้ม กระดูกร่องกลางใบสีขาวนวลมีเส้นแยกออกจากกระดูกกลางใบเป็นแนวเล็กๆและเรียวโค้ง คุณประโยชน์หากจะปลูกในกระถางลายครามตั้งภายในบริเวณห้องรับแขกแลดูสวยงามดีใช้ประดับห้องได้ เป็นสิริมงคลแก่บ้านหากจะขอโชคลาภให้จุดธูปสามดอกภาวนาด้วยคาถาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภควา พุทโธภควา อิติปิโสภควาพุทโธภควา ให้ภาวนาก่อนจะออกทำการค้าอย่าลืมตั้งนะโมสามจบกว่าก่อน คือต้นนี้แปลกดีตรงที่ว่ามีวิธีขอโชคลาภด้วยการจุดธูปสามดอกแล้วก็ สวดคาถาอิติปิโสภควา เวลารดน้ำก็รดรดน้ำที่เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะทุกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ประจำของการรดน้ำว่านมงคลทุกๆต้นนะคะ ซึ่งใช้กับไม้มงคลทุกชนิดได้เลย ก็คือก่อนรดน้ำให้เสกน้ำด้วยคาถานะโมพุทธายะก่อน แล้วก็จึงรดนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมสั้นๆ ต้นว่านทางสายเดี่ยวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ